สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกำปั่นสตอรี่นะวันนี้ พ่อก้อยแม่ปิงและก็กำปั่นกับยายวันนี้มารับกำปั่นเร็วหน่อยเพราะว่าเรามาทานอาหารกัน
ว้าว
แถวคลองหลวงอยากให้เพื่อนๆมาดูว่าเราอยู่ที่ไหนนี่ตอนนี้เราอยู่ที่
นี่ห้องแอร์ค่ะ
คลองหลวงคาเฟ่นะครับผมก็ เป็นคาเฟ่นะแล้วก็สวยๆนะมีบริเวณสองบริเวณนะมีห้องแอร์ด้วยตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นโซน outdoor อยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูว่า เป็นยังไงแล้วก็มีอาหารอะไรทานบ้าง ดีใจไหมวันนี้ นี่โหมีบ่อน้ำด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห แล้วมีซุ้มครับผมแล้วก็โอ้มีดนตรีสดด้วยนะ ดนตรีสดเขาก็บอกว่าจะมีในรอบหัวค่ำกับถึงรอบดึกเลยนะมีทุกวันด้วยนะครับผม โอ้แล้วมี playground ให้เล่นด้วย นี่เดี๋ยวเราไปเล่น playground กันโอเคไปเล่นเลยเหรอไป โอ้ไปแล้วนะฮะเด็กๆชอบมาก <laughs> เย้ โอ้ซุ้มแล้วมีเขามีบริการเยอะมากเลยนะซุ้มอ่ะดูสิ โอ้แล้วก็มี outdoor แบบนี้นะ นี่ก็เป็นบริเวณดนตรีสดนะแต่ยังไม่ถึงเวลาเล่นนะครับผม
แหวนให้หนูหน่อย
โยกสิโยก โอ้โหก็มีบริมีนี่มี playground ให้เล่นด้วยนะ มีหลายอย่างเลยนี่ม้าหมุน นี่ตอนเด็กพ่อก้อยเคยเล่น นี่ชิงช้าชิงช้าหมานะครับโอ้โห โอ้นี่ ถ้าอยู่ใกล้ก็เรียนเชิญได้นะครับผมคลองหลวงคาเฟ่อยู่เส้นคลองหลวงนะครับผมอะไรนะ
พอแล้ว
พอแล้วหยุดไม่ได้เหรอ
เยีย
จะไปเล่นอะไรต่อสไลเดอร์ไหมสไลเดอร์ไหมสูงมากเลยสไลเดอร์
จะสุด
เอาปะ กล้าเปล่า เราจะมาดูนะครับผมว่ากำปั่นจะกล้าเล่นสไลเดอร์อันยาวหรือเปล่านะ <laughs> พร้อมยัง ลงมาเลยหนึ่งสองสาม ไม่เป็นไรไม่เจ็บหรอก ชี้แงวช้ามาก <laughs> โอ้นี่มีสไลเดอร์เล็กด้วยแล้วก็ ที่นั่งชิงช้าเล็กด้วย
ว่า
โอ้ยนั่นมันพังเหรอเนี่ยมันพังไม่ได้ เฮ้ยกระปั่นมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยกระปั่น
<laughs>
ทำความเศร้า ให้ตัวเรา
ไป
ดูสิ
คุ้นเคยกับการมีเขา เหลือเพียงเรา
โอ้มีเป็ดด้วยนะปัน โอ้เฮลิคอปเตอร์นะนี่ขึ้นเลยขึ้นฝั่งนี้
อยากขึ้นนะ
นี่นี่นี่ โอ้ตรงนี้มีเป็ดด้วยเฮ้ยกระปันมีเต่าด้วย โอ้เต่าอย่าไปจับมันนะอย่ามันกัดเอาระวัง
เฮ้ยดูสิ
เฮ้ยนั่นมันไก่อะไรอะ
เป็ดด้วย
ไก่อะไรทำไมขนมันฟูขนาดนั้นน่ะ
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
ไก่ยังกระตุกกระตาเลยนะครับ
เฮ้ย
เพื่อนดู
ไข่ไก่สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ
ใช่ ใครรู้คอมเมนต์ช่วยบอกกำปั่นด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับมีเป็ดด้วยปั่นดูสิ
เป็ดดูสิ
เป็ดร้องไง
อือหือดูกลิ่นดิ
กินขี้เป็ดนะเหม็นนิดหน่อย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ดูไก่
ไก่จุ๊กจุ๊กจุ๊ก
ไก่อะไรพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> ดูผมเนี่ยผมแอฟโรด้วย <laughs> ผมฟู เอาละ นี่คือนักบินครับเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะดูที่นั่งเล็กมากเลยอ่ะ
โอ้โหเป็นเฮลิคอปเตอร์เด็ก
ตืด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 
อุ้ย ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์กำลังจะตกแล้วเราต้องสไลเดอร์ลงมาเร็วหนีลงมาเร็ว
ตืดตืด เฮลิคอปเตอร์โดนยิงแล
เฮลิคอ้ปเตอร์โดนยิงกำลังจะตกแล้ว
ว กระโดดร่มลงมา
ชิว
อุ้ย
อุ้ยเจ็บเปล่า อ่าตอนนี้อาหารเราก็มาแล้วนะครับผมมาสองอย่างนะนี่เป็นข้าวผัดปูนะนี่จานกลางจะดูจานใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็ก้อยสั่งหลนมา เป็นหลนนะแล้วก็มีชุดผักแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวรออีก
น่ากินมากครับ
อีกสองอย่าง
ทำเร็วนะ
อืม
เอาละครับมาอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเมี่ยงปลาทอดนะครับผม
แต่เมื่อกี้ได้ได้กลิ่น
จะ
นี่ก็เป็นปลากระพงนะ
สมองปลาได้ไหมคะพ่อ
ปลากระพงแล้วก็มีขนมจีน
สมองไม่มีอะลูก
มีน้ำจิ้มสองอย่างนะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มแบบว่าน้ำจิ้มถั่วนะแล้วก็มีเครื่องเคียง
อ๋อน้ำจิ้มถั่วเป็นแบบนี้
โอ้โหหลายอย่างเลย ต้องลองชิม
มีขิงด้วยนะ
นึกว่าถั่วแบบนั้นไง
อืมเครื่องเคียงมีขิงมีถั่ว มีอ่าหอมแดง
หอม มะนาว
นี่
มีคนเชียร์ไหม
ก็เป็นเครื่องเมี่ยงนะ อ่ากระปั่นจัดแล้วกระปั่น
อะไรเอาอะไรคะเอาไหน
ผักเยอะมาก
หนูอยากจะเอาสมองปลา
ข้าวผัด ของโปรดก็
เจ้า
พ่อ
คือนี่
สมอง
เดี๋ยว
มะเขือ
ปลา
เดี๋ยวให้พ่อทำให้นะแม่ทำไม่เป็นอ่ะ
เทศนะครับ
พ่อเอาสมองปลา
ปลาดุกปลาดุก
อ๋อตอนนี้เราก็ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องแอร์แล้วเพราะว่าโต๊ะวางไม่พอนะอาหารที่เราสั่งมานี่พิซซ่าชีส
ยืดเลยยืดเลยยืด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 เออ
ยืดมากเลยนี่กำปั่น
ร้อนร้อน
แล้วก็นี่ครับนี่แม่ปิงสั่งมาเป็นกุ้งเผาเป็นกุ้งแม่น้ำนะ ต้องให้พี่แม่ปิงชิมก่อนนะ
ปลารอแป๊บนึง
น้ำจิ้มก็มีสองอย่างนะซีฟู้ดกับน้ำแดงนะ
เดี๋ยวปลาไว้ใกล้ยาย
พริกเขียวกับพริกแดงนะ ให้แม่ปิงรีวิวว่าจะอร่อยหรือเปล่า นี่ให้กำปั่นรีวิวพิซซ่าหน่อยอร่อยไหมคะ อร่อยไหม
ยัมมี่
ดูจากอาการน่าจะอร่อยชีสยืดขนาดนั้น
แม่ขอชิมหน่อยแม่กลัวมันไม่ร้อน
กำปั่นชอบกินมากนะ
อืม
แม่ปิงแม่ปิงอร่อยไหม
อร่อยแบบพิซซ่าคอมพานีนะพี่อร่อยมาก
อืม
อืม
ได้ใช้ได้
จ้าอร่อย
อ่ะนี่ แม่ปิงจะ กินกุ้งเผาให้ดูนะแล้วก็รีวิวนี่น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
แม่ใส่น้ำจิ้ม อืม อืมสดมาก
ถ่ายหนูบ้างดิ
เป็นไงกุ้งสดไหม
อร่อย
น้ำจิ้มเป็นไงบ้าง
มากแซ่บ
แซ่บนะน้ำจิ้มก็จะ
อร่อย
ถ่ายหนูบ้างดิ
มีสองอย่างนะเป็นแบบเป็นพริกอ่าพริกสดนะกับพริกแดงนะ อร่อยไหมคะ
อย่าลืมกินขนมจีนนะมันจะแก้ว จะไม่หวานขนมจีน
อ่านี่ปลากระพงเรียกว่ากระพงทอดนะ เมี่ยง ปลาสดมากๆนะครับผมน้ำน้ำจิ้มก็จัดจ้านก็มีน้ำจิ้มหวานใส่ถั่วแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดก็น้ำจิ้มเดียวกันกับอ่า กุ้งกุ้งแม่น้ำเหมือนกันนะครับผม จัดจ้านรสชาติจัดจ้าน ใช้ได้เลยแหละ confirm นะครับผมกุ้งกุ้งสดไหมฮะแม่เป็นกุ้ง
สมองปลา
สด
อยากกิน
สดไหม
มากคะ
น่ะ
กุ้งสดนะโอเค เอาละครับผมเราก็ทานอาหารของคาวเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เป็นเวลาของหวานของเด็กนะ นี่คืออะไร
เค้ก
เค้กอะไรครับ
เค้กสตรอเบอรี่
เค้กชีสเค้กสตรอเบอรี่หรือเปล่า
ใช่ ชีสเหมือนกัน
ใช่สตรอเบอรี่ชีสเค้กอันเนี้ยอันนี้ของ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับผมนี่สตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็มีชีสเค้กอยู่ข้างล่าง
นี่ของแม่ไปไหนอะ
ไหนลองชิมให้เพื่อนๆดูสิน้องปั่นชิมให้เพื่อนๆดูหน่อย ชิมเค้กด้วยชิมเค้กด้วย ตักเค้กกินสิ เค้กด้วยนะ
กรอบเลย กรอบเลยชีสอะ
เนี่ยอร่อยไหม ชีสเค้กอร่อยไหม
รสชาติอร่อยมาก
รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็คงเป็นเท่านี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาดูร้านรีวิวร้าน คลองหลวงคาเฟ่นะครับผมถ้าใครอยู่ใกล้เส้นคลองหลวงก็
เอาเหลืองคาเฟ่
เรียนเชิญได้นะครับผมนี่มีดนตรีสดตอนกลางคืนด้วยนะดนตรีดนตรีสดฟังกลางคืนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราคงไม่อยู่ถึง
เดี๋ยวไปดูเธอดีสดตอนคืน
เราคงไม่อยู่ถึงดนตรีสดนะ ก็ลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกำปั่นสตอรี่ด้วยนะดูสิ